นะครับ ครับ โดยบุคลากรนะครับแบดมินตันนะครับก็คือการนะครับ แบดมินตันเยาวชนแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง นะครับไปแข่งขันแบดมินตัน เยาวชนโลกนะครับซึ่งสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับก็จัดการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ระดับเยาวชนโตโยต้าในประเทศประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าเยาวชนแห่งประเทศไทยนะครับ ครับกว่าหกแสน สำหรับการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบเมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย เจ็ด ที่เวสเกตฮอลล์ชั้นสี่เซ็นทรัลเวสเกตสะพานใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับคุณสัตวาลีประเสริฐนะครับ กรรมการคณะกรรมการบริ กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกนะครับนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยบอกว่าการแข่งขันแบดมินตันโตโยต้าเยาวชนโลกแห่งปีเลยนะครับของไทยนะครับชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับหรือว่า เยาวชนแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเวทีที่ สำคัญที่สุดใหญ่ที่สุดของเยาวชนการเขียนอันดับนะนะครับแค่แค่อันดับเยาวชนแห่งประเทศไทยก็เป็นโอกาสให้กับนักกีฬาแบดมินตันจากประเทศไทยทั่วโลกนะครับไทยนะประเทศไทยนะครับได้ไป ผู้ได้รับการแข่งขันโรงเรียนเยาวชน ระดับโลก ซึ่งเยาวชนระดับโลกก็จะมีทีมทั่วโลกนะครับมาแข่งขันนะครับใครจะได้ คว้าแชมป์นะใครจะได้ พัฒนาครับเรื่องของความสามารถในการที่จะค้าแข้งในรายการนี้ในภายภาคหน้ารวมถึงทีมชาติในอนาคตนะในทีมชาติด้วยครับเยาวชนในเรื่องเอเชียเยาวชนชิงแชมป์โลกนะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเมย์นะไม่ว่าจะเป็นยูก็พาเอทีเยาวชนก็คว้าแชมป์เยาวชนโลกมาแล้วนะครับ ก็รายการนี้นะครับนอกจากโตโยต้าประเทศไทย ประเทศไทยก็ร่วม เยาวชนโลกนะครับ ครับเป็นหนึ่งในนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนหมายเลขหนึ่งครับมี ห้า ห้า เก้า ที่ ห้า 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 ครับ ที่ งานทุกทางนะครับ ตั้งกับ ที่โตโยต้าที่ คนต่อมานะครับ ศูนย์ นะครับ ครับ ที่ ตั้ง นะครับ นะครับ ใจ เชียแล้วก็ทางด้านของอินเดียนะแชมป์เก่ารองแชมป์เก่าอยู่ในสายกับไทยด้วยหญิงก็อาจจะมีไต้หวันนะครับก็ไม่หนักหนากับเราเท่าไหร่รวมถึงออสเตรเลียนะไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็รอติดตามเชียร์กันนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรในแบดมินตันนะครับในรายการโฟกัสครับและของคุณบุญพาจะรายงานให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับอ่ะข่าวกีฬาอื่นๆกันต่อนะครับ การแข่งขัน เทควันโดเยาวชนชิงแชมป์ประเทศเยาวชนสื่อนี่คือระดับทั่วไปนะครับการแข่งขัน จี เอช Bank เทควันโดชิงชนะเลิศ ประเทศไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแข่งกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับเริ่มแข่งขันกันแล้วตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายการนี้เนี่ยแข่งขันกันเพื่อคัดนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติไทยนะครับซึ่งนักกีฬาเข้าร่วมกว่า สองพันสามร้อย คนนะครับซึ่งมีนักกีฬานะซึ่งมากที่สุดแล้วนะครับที่อนุญาตให้นักกีฬาทีมชาติไทยแข่งขันได้นะครับเพราะว่ามีคะแนนเรื่องของจัดอันดับแรงกิ้งด้วยนะฮะไปชมไปเชียร์กันเขาบอกว่าผู้ชนะรายการนี้นะฮะก็ นะก็นอกจาก จะได้เป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วนะก็จะเป็นตัวแทนของไทยไปแข่งขันกีฬา ในเทควันโดในนานาระดับนานาชาติด้วยนะครับนะซึ่งตอนนี้นักกีฬาของเรานะก็ที่ไม่ได้ไปโอลิมปิกนะก็จะลงแข่งรายการนี้นะครับจะได้เจอกับดาวรุ่งคนใหม่นะที่จะมาประดับวงการเทควันโดทั้งรุ่นเยาวชนและก็รุ่นประชาชนนะครับส่วนของเราเนี่ยในรุ่นที่ชุดโอลิมปิกก็เก็บตัวอยู่นะนะครับเทนนิสพานิพักษ์หญิวบัลลังก์ทับทิมแดงแล้วก็ใบเตยฉัตรการทองจันทร์นะครับก็ไปชมไปเชียร์กันได้นะครับสำหรับกีฬาเทควันโดนะครับวันนี้แวดวงกีฬาเวลาหมดลงแล้วนะครับผมณัฐนนท์ชูเมืองและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนนะครับ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเทียบเวลา
จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์พัทลุงตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าห้าเก้า
เวลา ยี่สิบนาฬิกา
จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีพัทลุงตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ กองสืบจากพัทลุงวสิบหกเปลี่ยน
สืบวสิบหกสี่จับกุมคดียักยอกทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมพรบสรรพสามิตสองรายผู้ต้องหาสองคน ของกลางน้ำมันดีเซลจำนวนหนึ่งร้อยลิตรดาบตำรวจหน้าดงเป็น
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหายักยอกทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบสรรพสามิตสองรายผู้ต้องหาสองคนของกลางน้ำมันดีเซลจำนวนหนึ่งร้อยลิตรดาบตำรวจณรงค์ ชัยวัฒน์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์วสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจโทศักรินทร์เปลี่ยน
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทศักรินทร์เขาใจสนเปลี่ยน
ถนนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจตรีตกใจ
พัทลุงทราบเขาใจสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีธงชัยควรกระหนุนเปลี่ยน
ควนขนุนวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจพิสุทธิ์ศักดิ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบควรกระหนุนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจพิสุทธิ์ศักดิ์ป่าบอนเปลี่ยน
บาบอลวสิบหกสี่ปกติจ่าสิบตำรวจธนพลเนี่ย
พัทลุงทราบป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติจ่าสิบตำรวจทศพลตะโหมดเปลี่ยน
ตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีทศพล
พัทลุงทราบตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีทศพลป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกอนันต์
พัทลุงทราบป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกอนันต์บรรพตเปลี่ยน
บรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจบุญโชติ
พัทลุงทราบบรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจบุญโชติทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกพยัคฆ์
พัทลุงทราบทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกพยัคฆ์บางแก้วเปลี่ยน
ปากแก้ววสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจสมบูรณ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบบางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมบูรณ์คงหราเปลี่ยน
กงหาวสิบสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนสองเม็ดดาบตำรวจไพโรจน์
พัทลุงทราบคงหราวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนสองเม็ดดาบตำรวจไพโรจน์นครินทร์เปลี่ยน นครินทร์จากพัทลุงวสิบหกเปลี่ยน นากยาตเปลี่ยน
นากยาดัวสิบหกสี่กันปกติจ่าสิบตำรวจอนุพงศ์
พัทลุงทราบนากยาตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติจ่าสิบตำรวจอนุพงศ์ปากพยูนเปลี่ยน
ภาพยนตร์วสิบหกสี่จับกุม ผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและไอซ์ หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้า เจ็ดเม็ดไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กรัมร้อยตำรวจเอกสุเชษฐ์
พัทลุงทราบปากพยูนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนเจ็ดเม็ด และไอซ์จำหนักไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ กรัมร้อยตำรวจเอกสุเชษฐ์โคกชะงายเปลี่ยน
ยาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทเอกพล
พัทลุงทราบโคกชะงายวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทเอกพลลำปามเปลี่ยน
ตำบลที่บกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุพจน์
พัทลุงทราบลำปามวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุพจน์นางคำเปลี่ยน
นะครับวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดา เพื่อการทำอนาจารหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจสมพร
พัทลุงทราบนางคำวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อกระทำอนาจารตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจสมพร นกรินทร์เปลี่ยน
นครินทร์สี่ปาติ สุริยะ
ครับพี่แล้วยังเป็นดาบตำรวจหรือว่าร้อยตำรวจตรีช่วงนี้
เขาไม่เป็นหมวดเป็นดาบหลายปีเลย
ทราบนครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสุวิยาน จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบจากการตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์ห้วงระยะแต่ ยี่สิบหก ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัทลุงสามารถวหกข่ายพัทลุงได้ทุกสถานี ได้รับรายงานเหตุการณ์คดีเกิดและผลการจับกุมดังนี้ กองสืบจับกุมผู้ต้องหายักยอกทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบสรรพสานมิตรสองรายผู้ต้องหาสองคนของกลางน้ำมันดีเซลจำนวนหนึ่งร้อยลิตรสภ.กงหราจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนสองเม็ดสภ.ปากพยูนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนเจ็ดเม็ดและไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ กรัมสภ.เกาะนางคำจับกุมผู้ต้องหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อกระทำอนาจารตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสภ.อื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติจากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกตรวจสอบว สิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจสุริธรเลื่อนแก้ววสี่เวนศูนย์วิทยุสื่อสารจากพัทลุงยี่สิบศูนย์เจ็ด
พัทลุงสี่ทราบเปลี่ยน
พัทลุงสี่ทราบจากพัทลุงยี่สิบศูนย์แปด
พัทลุงบางแก้ว
พัทลุงวสองบางแก้วเปลี่ยน
เอ๊ะสื่อสารพัทลุงเสียงไกลเจ้าหน้าที่สื่อสารตรังเลย
ของตรังถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
พอดีของพัทลุงเพิ่งย้ายมาจากภาคเก้า ก่อนหน้านี้อยู่พัทลุงตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกสี่ ก่อนมาพัทลุงเป็นสื่อสารอยู่ของขุนพลนราธิวาสเปลี่ยน
ของแท้เลย
ทราบหกสิบหนึ่งเปลี่ยน
บางแก้วตา พัทลุง พัทลุงสามสิบสามพัทลุง
ทราบเปลี่ยนครับ
พัทลุง
วสอง
สี่แปดไหม
สี่แปดครับสี่แปด
ร้อยไหน
ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่โรงเรียนแปด
นึกว่าร้อยสี่โรงเรียนเก้าผมสี่แปดโรงเรียนเก้ายะลา
ทราบทราบ อ่า เสรีเสรีจยของแก้ไขจราจรบางแก้ว อยู่ร้อยสามโรงเรียนแปด
อ๋อทราบทราบทราบ หาตัวยาก
เรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยสวัสดีครับ
ครับหกหนึ่งกับช่วงเดิมพัทลุง
อ่ะ ลบมาเนี่ยกับจ้างเหล็กเหล็กเดือน มกราเหล็กสิ้นเดือนมกราแต่ว่าก็ให้ไปช่วยช่วงหน้าอยู่ช่องเดือนตั้งแต่เนี่ยเพิ่งลบมา ไม่ว่ามันเจ้าพ่อเมืองนี้
บางแก้วสองบางแก้วสองศูนย์สองห้าเปลี่ยน